สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ครับ วันนี้อยู่ที่ไหนกัน
ลานเนินนุ่ม
ลานเนินนุ่ม
อ่า
จังหวัด
พะเยามั้ง
เดี๋ยว
เชียงใหม่แหละ
<laughs> มีคอนเสิร์ตเหรอครับวันนี้
ไม่มี
ไม่มีแล้วคุณมาทำไม ปกติที่นี่เขาเล่นคอนเสิร์ต
ถ้างั้นผมกลับแล้วโอเค
เอาเหรอเขาแล้วคุณมาตรงเนี้ย บัตรเต็มใช่ไหมคุณเลยเอารถไปเปิด แล้วกินเบียร์กินอยู่ข้างหน้า
เปล่าผมมีร้าน
จอดฟังเพลงอ๋อมีร้าน
ตอนนั้นผมมีร้าน
แล้วอาศัยฟังเพลงจากในนี้เอา
ใช่
อ๋อโอเคครับวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับกลับมาครับกับรายการถ่ายรูปสาวด้วยกล้องฟิล์มนะครับ
อือฮึ
EP ที่ 9 จริง
จริงเหรอ ไม่นับ
EP ที่ 9 แล้วนะครับผม หลังจากล่าสุดเราไปถ่ายที่ไหนมา
ของแม่ขา
นี่ MV คุณตัดเสร็จยัง
ตอนนี้ ยัง
<laughs> รอดู MV ได้นะครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ น้อง
เลเก้ค่ะ
เย้ น้องเลเก้นะครับ น้องเลเก้แนะนำตัวเองหน่อยครับผม
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเลเก้นะคะ อายุ 16 ค่ะ
ครับผม
เรียนอยู่ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยม.4 ค่ะ
พอดีพี่เห็นเลเก้ใน TikTok นะครับ ส่วนมากนางแบบของเราก็ TikTok นี่แหละนะ ก็เลยชวนมาถ่ายอีกแล้ว ห่างหายกันไปนานเนาะ เพราะว่าจากที่ผมไม่สบาย นี่ก็ครบปีแล้วเนาะ
ใช่
ครบปีหนึ่งพอดีเลย
เมื่อไม่กี่วันนะ
เดี๋ยวรอ MV ออก แล้วเดี๋ยวปีหน้า MV นี่ก็จะออก อีกที่
ไม่มั้ง
<laughs> ไม่น่าจะนานขนาดนั้น วันนี้เราถ่ายรูปสาวด้วยกล้องฟิล์มแบบไหนครับ
อ่ะฮะ วันนี้เราก็ใช้ฟิล์มตัวเดิมกับแม่ขาเลย
ไม่ขาดเลยนะ
ใช่ตัวเดียวกัน 250D เป็นฟิล์มหนัง
210D ดีเนาะ แต่วันนี้กล้องที่เราเอามานี่ วันนี้ผมจะเป็นตากล้องเปลี่ยนค่าย
วันนี้เราเปลี่ยน ใช่
ย้ายค่าย
ทุกทีเราใช้ ES5
ครับผม
วันนี้เราเปลี่ยนมาเป็น F90X
อ๋อ ก็ auto focus เหมือนกัน
ใช่เพราะคุณ request ไง
โอเค
ตอนแรกผมจะให้คุณใช้ FM กับ F3 คุณบอกไม่ได้
แล้วทำไมวันนี้ผมไม่ได้ใช้ EOS 5 เลย
พอดีติดงานอยู่
ติดงาน อ๋อ โอเค น้องเคยถ่ายรูปกล้องฟิล์มไหมครับ
ไม่เคยเลยค่ะ ส่วนใหญ่เป็น
อ๋อ
DSLR แล้วก็เป็นกล้องดิจิตอลส่วนใหญ่
อ๋อกล้องดิจิตอล ความแตกต่างของกล้องดิจิตอลกับกล้องฟิล์มก็คือเราถ่ายแบบกล้องฟิล์มเนี่ยมันจะต้องเน้น เพราะว่า1ม้วนเนี่ยมันมีแค่36รูป36 ใบ
ถึงก็บอกว่าไม่รู้นะฟิล์มหนังอะ
มันอาจจะโดนหั่นแบบหัวท้ายอะไรเงี้ย
มันอยู่ที่คนโหลด
บางทีก็อาจจะเหลือแค่34ใบ35ใบอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องได้ช็อตจริงๆแล้วก็ค่อยถ่ายไปนะไม่งั้นมันจะเสียถ้าต่างจากกล้องดิจิตอลก็คือเราถ่ายถ่ายถ่ายไปแล้วค่อยมาคัดเอาทีหลัง แต่อันนี้เราต้อง เน้นเน้นเน้นไปเลย ซึ่งบางทีก็ไม่เน้นหรอก <laughs> โอเค36ลูกก็เยอะเหมือนกัน ไหวไหมวันนี้ได้ข่าวว่าไม่สบาย
อือฮึ
ไหวค่ะ เต็มที่ค่ะ
สู้เนาะ โอเค เก่งมากปะเดี๋ยวเรา
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็
เดี๋ยวก่อน เรายังไม่ได้พูดเลยว่าวันนี้เรามาในโทนอะไรนะครับ วันนี้ผมยังไม่ได้บีบน้องใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมบีบสดๆตรงนี้แหละนะครับ ก็คือในโทนของเหม่อลอย น่าจะได้อยู่เนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่สบายก็ทำหน้าแบบอึนๆมึนๆ แบบเหม่อลอย น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ไม่ต้องสดใสมาก
ได้ค่ะ
โอเคเนาะ เข้ากับบรรยากาศด้วยวันนี้นะฮะ ต้องดูกันว่าเราจะทันฝนหรือเปล่าปะแต่เราเริ่มกันเลย ตอนนี้นะฮะสถานที่แรกนะครับผมเราก็มาอยู่กันที่ไหนเอ่ย
ที่ไหนคะ
<laughs> พี่ก็ไม่รู้นะเป็นแอ่งอันนี้เขาขุดขึ้นมาเปล่า
ใช่ใช่เป็น
ขุดขึ้นมาเองเนาะ
ขุดเพื่อเป็นอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำในนี้มีปลาไหมครับ
ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเราลองถ่ายน้องกันตรงนี้เลยก่อนเลยเนาะกล้องที่ใช้วันนี้ก็เป็นกดแล้วก็ถ่ายได้เลยนะเดี๋ยวผมเปิดกล้องก่อนโอเค
โอเค ใช่เป็น ผมยอมมอบหน้าที่นี้ให้คุณละ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวผมจะเป็นผู้บรรยายขอบสนามแล้วครับตอนนี้นะฮะ
อ่ะเหม่อลอย
ช่างภาพของเราก็กำลังบีบแบบอยู่นะครับผม
เหม่อลอยครับผม ดีมาก หันหน้าไปทางนั้นเลยครับผม
โอ้เข้าตา
ที่เธอเห็นนั้นฝนมันเข้าตาฉันไม่ได้ร้องไห้
เลน 85นี่มัน โอเค เอานะครับ1 2 3โอเครูปแรกผ่านไปนะครับรูปที่2พี่ขอด้านนี้นะเป็นแนวนอนนะครับตอนนี้ฝนมาเรียบร้อยแล้วนะ
ในวันที่ฝนตก
เราน่าจะได้หยุด หรือเปล่า หันด้านซ้ายของตัวเองหน่อยครับโอเคนั่นแหละ1 2 3โอเคสวยงามมาก
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว2ใบนะครับ
2ใบครับแต่ว่าเราต้องหลบฝนแล้วแหละตอนเนี้ย
โอเคฮะ
เราอาจจะต้องย้ายที่หรือเปล่าวะเนี่ย
ก็เดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวเราจะให้เวลาในการดูฝนสักแป๊บหนึ่ง
โอเคนะฮะเมื่อกี้ฝนตกลงมานิดนึง
เราก็เลยพักเบรกไปชั่วคราว
ครับผม
ฮะ
เป็นไงบ้างถ่ายไปแล้วประมาณ2รูป
เริ่มง่วงแล้วค่ะ
เริ่มง่วงแล้วโอ้ไม่ได้นะฮะพ่อกับลูกสาวคุยกันพ่อบอกว่าพ่อว่ากางเกงของหนูมันสั้นไปนะพ่อรับไม่ได้เลยลูกก็ตอบว่าถ้าพ่อรับไม่ได้พ่อก็ไปใส่กางเกงพ่อสิเอากางเกงหนูมาใส่ทำไม
เริ่มง่วง แทม
ค่ะ
โอเคถ่ายรูปต่อ แต่พี่ขอกลางถนนนะ
มุกจาก Google
นี่เห็นไหมคนที่แบบว่าเหม่อลอยนะครับจะต้องมีกล้องฟิล์ม
อ่าฮะ เกี่ยวเหรอ
มีกล้องฟิล์มแต่ว่าจะดูกล้องหลังดูจอหลังกล้องฟิล์มอ่ะน้องลองทำสิดูจอหลังกล้องฟิล์มนั่นแหละแล้วน้องก็หันไปทางนู้นหน่อยครับผมโอเคได้เลย มา
ขณะนี้ใบที่3กำลังจะบังเกิดนะฮะ
นี่แหละเอารถเป็น background 1 2 3โอเคเรียบร้อยครับเก็บไอ้กลับ
หลบรถครับหลบรถ
หลบรถครับนี่นะฮะตอนนี้เจอ
เจอ prop
แบบ
อ๋อไม่ใช่เจอ prop
<laughs> เจอ prop พิเศษนะครับ
ไอ
ได้อุ้ม้ด้วยนะครับ
ปุบปุยใช่
เราก็จะขอนอกบทนิดนึงนะครับยิ้มหวานหน่อยครับ1 2 3โอ้น้องไม่หันหน้ามาเลยให้น้องหันหน้ามาหน่อย1 2 3โอเค สวยงามโอเคไปเราถ่ายรูปกันต่อดีกว่ารูปนี้นอกบทนะครับ
ขณะนี้ช่างภาพใหญ่เรากำลังจะวาง composition เฟรมนี้คุณจะยังไงต่อฮะ
รูปนี้จะเป็นการมองฟ้าครับผมมองฟ้านะครับให้น้อง แบบว่าโอเคดีมาก <laughs> เหมือนลอยครับ1
ตึกโป
2 3โอเคสวยงามมากไปกันต่อเลยครับผม
ตอนนี้ไปไหนครับ
ตอนนี้เราจะเข้าสู่
สู่โซนใน
โซนในของลานเนินนุ่มไปข้างในนี้นะครับก็จะมีแกะมากมายนะครับผมน้องมีมุกอะไรอยากจะเล่นกับพี่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
<laughs> น้องบอกถ่ายรูปไปเฉยก็เหนื่อยแล้วไปเถอะ
มาน้องนึกมุกออกแล้ว
ถือเลย
โอเค
เพราะน้องจะได้เล่นมุก
พี่รู้ไหมว่าทำไมร้านเนินนุ่มถึงชื่อว่าร้านเนินนุ่ม
เพราะว่าหญ้ามันนุ่มหรือเปล่าครับ
ใช่
ตึกโป
เก่งจัง
ใช่
แค่เนี้ย
เกินคาดนะเนี่ยตอนแรกกำลังจะนึกว่าจะบอกว่าพ่อเนินไม่แข็ง
อ๋อ
ใช่แล้วมันนุ่มค่ะ
อุ้ย
ป่ะ
จบ
เอาละพาพี่ลุนเปิดทางให้เราละเราไปกันต่อดีกว่า
ตอนนี้คุณจะไปไหนครับ
ตอนนี้เราต้องทำรอบหน่อยเพราะว่าลานเนินนุ่มเนี่ยมันกว้างมากตรงนี้นะฮะเรามาถึงตรงนี้เป็นโรงเลี้ยงแกะ
ถ้างั้นแสดงว่าคุณพูดไม่จริงอะเด็ก
ทำไมอ่ะ
เพราะคุณเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
โอเคเราถ่ายต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้น้องยืนตรงนี้แล้วก็ให้โรงเลี้ยงแกะเป็น background ตรงนี้นะครับผมมา
อ่าฮะลุย
อุ้ยเครื่องบิน
นั่น
อุ้ย
เครื่องบินของเล่น
อุ้ย อุ้ยเหมือนพี่หนุ่มเลย
น้องทำหน้าอย่างนี้ ดีมาก โอเคพร้อมนะครับ1 2 3โอเคหนึ่งรูปขออีกรูปหนึ่งกันเสียเผาฟิล์มไปด้วย1 2 3โอเค หน้านิ่ง <laughs> ไปกันต่อครับ
เพื่อคงคอนเซปต์ของเราไว้
แล้วเข้าไปใกล้ๆกลัวแกะไหม
ไม่กลัวค่ะ
โอเคเก่งมากตอนนี้ฝนก็ได้ลงมา
อีกรอบ
อีกแล้วนะฮะที่นี่ก็เป็นโรงแกะ
อ่า
นะครับผมเดี๋ยวจะให้น้องเข้าไปอยู่ในโรงแกะแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปผ่านรั้วเข้าไปเนาะ
อ่าฮะ
หันข้างครับผมหันข้าง1 2 3โอเค ขอนั่งลงหน่อยโอเคหัน นั่นแหละโอเค1 2อ๋อไม่ดีเลยขอ <laughs> โทษทีเอานะครับ1 2 3โอเค ป่ะรูปนี้นะใบเนี้ยเราจะให้น้อง ดูแกะไปแล้วเราจะ snap นะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเลเก้ดูแกะไปเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายเอง
แกะ ยังพี่ยังไม่ถึงเวลาในการขุน
นึกจะบอกว่ามันไม่มี
นะฮะตอนนี้แกะรู้แล้วนะว่าอาหารอยู่ตรงไหนนะครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วครับเราถ่ายได้2รูปตรงนี้ตอนนี้เราไปกี่ใบแล้วครับ12ใช่ไหมขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราถ่ายตรงนี้ต่อนะตรงน้องมาแบบว่าแบบเหม่อลอยแบบไปใกล้ๆกับคล้ายๆว่าเราพิงแต่ไม่ต้องพิงจริงนะมันเปิดเนาะ โอเคป่ะ1 2 3โอเคขออีกรูปหนึ่งนะครับเหม่อลอยนะครับ1 2เอาใหม่1 2 3โอเคสวยงามป่ะ โอเค1 2 3โอเคครับป่ะ
คุณจะไงต่อครับ
15ใบแล้วครับผมว้าวเราก็จะคั่นรายการต่อนะครับพี่อ่ะสงสารเพื่อนพี่มากเลยเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยมากรู้ไหมทำไม
ทำไมเป็นหมอเป็นหมอ
เกม <laughs> เกม
โอเคโอเคเก่งมากไปถ่ายรูปต่อ
ต่อ ผมว่าผมชอบ EP นี้เป็น EP ที่โบ๊ะบ๊ะดี
อะไรเก้ยืนตรงนี้เลยครับ
ลานเนินนุ่มหรือยันลานคัน
โอ้ตรงนี้มีแสงไฟสวย
เฮ้ยดวงเดียวเอง
เอาแล้วนะครับ1 2 3 โอเคขอนั่งลงนั้นหน่อยได้ไหมได้เนาะโอเคหันหน้าด้านนี้หันหน้าด้านนี้โอเคสวยงาม
อย่าล้มนะอย่าล้มนะเดี๋ยวคนดูฮา
ตากล้อง โอเคอย่างนั้นแหละ1 2 3โอเคป่ะ ดีมากดีมากอากาศเป็นไงบ้างครับตอนนี้
อากาศแจ่มใสครับ
อากาศแจ่มใสนะอุณหภูมิประมาณ
29 องศา
<laughs> ผมจริงๆร้อนนะเนี่ย
ผมรู้สึกดีนะวันนี้ผม
เรามาถึงตรงเนี้ยกลางๆเนี่ยนะฮะจะเป็นที่ที่แบบว่าเรามองไปจะเห็นร้านมากมายเดี๋ยวให้ลองกล้องส่องไปทางนู้นดูนะฮะ ไปข้างหลังนะ ร้านพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะให้ร้านพวกเนี้ยเป็น background นะครับแล้วให้นางแบบของเราถ่ายรูปอ่ะเชิญยืนข้างหน้านี้เลยครับผม
ตอนนี้น้องในใจคิดว่าฉันมาทำอะไร
ฉันมาถ่ายรูปพร้อมนะครับ1 2 3โอเคกอดอกหน่อยครับโอเคหันหน้าไปทางซ้ายของตัวเองโอเคนั่นแหละ1 2 3โอเคสวยงามมากป้า19ใบแล้วนะครับตอนนี้แต่เราจะไปถึงตรงนู้นกันแล้วตรงนู้นเนอะ ใช่ใช่ใช่ โอเคแล้วก็นั่งลงเลยครับโอเค ตอนนี้เราจะถ่ายแบบมีโฟกัสนะครับเป็นอะไรนะเป็นดอกหญ้านะแต่ว่าเราไม่มีจอฟลิปเราทำไงดี
แล้วถ้าโฟกรา คุณก็ต้องใช้ความสามารถของคุณแล้วล่ะ
1 2 3โอเคขออีกท่าหนึ่งครับเปลี่ยนท่าหน่อย1 2 3โอเค ดีมาก ป่ะ
ยังไงต่อครับช่างภาพ
เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้เลย ตะเกียหันไปมอง โอเค นั่นแหละพี่จะถ่ายจากข้างหลังรูปนี้นะครับเหมือนเดิมที่เราเคยถ่ายกันทุก EP เนาะก็คือเราจะถ่ายแบบจากข้างหลัง1 2 3โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้นะฮะอุปกรณ์พิเศษสำหรับ EP นี้โดยเฉพาะนะครับอภินันทนาการจากเชียงใหม่พลาสติกนะครับผมเพิ่งขับรถไปซื้อมาเมื่อกี้น้องรู้ไหมว่าสิ่งนี้เอาไว้ทำอะไร
อือฮึ จ้ะ
เอาไว้ปูค่ะ
เอาไว้ปู
โอเคจบ
โอเคเก่งมากเรื่องของการที่เราจะเหม่อลอยเนี่ยมันจะต้องมีการแบบว่าทิ้งตัวอะไรพวกนี้เนาะก็จะมีการนั่งการนอนนะซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับ
อ่าฮะ
MV ของผมที่แต่งเพลงขึ้นมาชื่อเพลงว่า Space Out แปลว่า
ตายแล้ว ออกนอกอะไรสักอย่างอะสเปซเอาออก นอกพื้นที่
Space Out แปลว่าอะไรครับผม
ออกนอกกรอบออกจากพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนั้นแต่ความจริงเป็นสำนวนเนาะแปลว่าเหม่อลอยนะโอเคเดี๋ยวเราจะให้น้องลองขึ้นไปนั่งดูเราจะให้ความจริงเราจะให้นอนไปกับหญ้าเนี่ยมันก็จะได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่ามันน่าจะคันนะเราก็เลยให้ <laughs> อย่างนี้ดีกว่าเนาะต้องถอยอีก
สรุปคุณได้ยัง โอเคนะฮะตอนนี้ช่างภาพใหญ่เรากำลังจัดท่าในการถ่ายนะครับ ไม่ได้จัดแบบนะฮะจัดท่าของเขาเอง นะครับผม
1 2 3โอเคขออีกท่าหนึ่ง นอนลงเลยก็ได้ครับอย่างนั้นก่อนก็ได้อย่างนั้นก่อนก็ได้เลเก้ทำหน้ามือร้อยหน่อยโอเคดีมากนั่นแหละสบายสบาย1 2 3โอเค เหมือนกับเรากำลังคิดอะไรสักอย่างอยู่ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราจะถ่ายเจาะนะครับ
มันนานมาก
โอเคอ่ะเลเก้เดี๋ยวพี่รบกวนนอนลงไปเลย
มันจะแบบ
ครับผม
ลอยๆแบบอีกแบบหนึ่ง
ระวังหันมาทางนี้หน่อยหัวจะเลยออกไปละโอเค
นะฮะ
แป๊บนึงกระโปรง
<laughs> ครับผม กระเถิบ
นะครับตอนนี้แบบเราสั่งเปลี่ยน composition นะฮะ
โอเคนั่นแหละ ขอโทษนะครับเดี๋ยวรูปเนี้ย
อ่าฮะ
ผมจะถ่ายลงไปแต่ไม่รู้ว่า85เนี่ยมันจะได้ใกล้ไกลแค่ไหน
โอ้แน่นแน่นอนฮะผมกล้าการันตีว่าตึงเปรี้ย
โอเคอันนี้เป็นรูปแบบใหม่นะที่เราเพิ่งเคยถ่ายนะครับในรายการถ่ายรูปสาวด้วยกล้องฟิล์มนะ1 2 3โอเคสวยงามมาก
น้องบอกขอนอนตลอดไป
น้องบอกขอนอนต่อได้ไหมอ่ะขอนอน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 ไปเลยครับ
อ่ะผมต้องกลับด้านอีกแล้วนะฮะตอนนี้
ไม่เห็นเหนียง โอเค
อุ้ยเกือบเหยียบ
ประมาณนั้นแหละดีมาก1 2 3โอเค ขอบคุณครับ
โอเคนะฮะ
26รูปแล้ว40เนาะ36เนาะก่อนที่จะเก็บขออีกสักใบดีกว่าโอเคอย่างนั้นแหละดีมากลูก1 2 3โอเค <laughs> ไป ก็ผ่านมาแล้ว27รูปเหลืออีกประมาณ9รูปแต่รูปสุดท้ายเนี่ยไม่ชัวร์ว่าจะได้หรือเปล่าบางทีอย่าง EP ที่แล้วเนี่ยถ่ายออกมารูปสุดท้ายมันก็เป็นครึ่งใบเนาะ มันอยู่ที่การเขาเรียกว่าโหลดฟิล์มเข้าม้วนเนาะโอเคเรามาถึงข้างหน้าลานเนินนุ่มกันแล้วนะครับบรรยากาศเป็นไงบ้างน้อง
ก็เย็นสบายดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าก็ดูสงบดีเหมาะกับเพลงที่พี่แต่ง
อ๋อหิวข้าวหรือยังครับ
นิดหน่อยอ่ะ
นิดหน่อยเนาะโอเคอ่ะตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์อะไรลองแนะนำให้ท่านผู้ชมหน่อย
ช้างขี่จักรยานค่ะ
ซึ่งมีความหมายว่า
ช้างขี่จักรยานค่ะ ใช่
<laughs> โอเคน้องงงละมึงถามอะไรของมึงเนี่ยอ่ะไปเราไปต่อกันดีกว่านะครับเดี๋ยวให้แลกเก้ไปยืนกับตรงนี้คู่กับช้างขี่จักรยานของน้องเพื่อถ่ายรูปเนาะไป1 2 3โอ้สวยงามมากรูปนี้ดูเหม่อลอยดีมากเนาะขออีกรูปนึงนะ1 2 3โอเคสวยงามมากไป เดี๋ยวเราเดินออกกันดีกว่าโอ้มันต้องออกตรงนู้นเลยเหรอรอดไปได้ไหม
พี่รอดได้ไหมคะ
พี่รอดได้
โอเค
โอเค ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงด้านหน้าของลานเนินนุ่มนะครับอ่านว่าอะไรครับผม
อ่าฮะ แปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์
แปลงหญ้าเลี้ยงสัตว์อะไรเอ่ยต่อ
ไม่แน่ใจแต่รู้ว่าเป็นของกรมกองพันสัตว์ต่าง
กองพันสัตว์ต่างใช่ไหมแสดงว่าที่นี่เป็นของทหาร
yes
โอเคนะฮะเราก็ไม่ควรจะอยู่นาน
จะบ้าเหรอ
<laughs> จะโดนทหารจับ เนี่ยน้องรู้ไหมเวลาพี่ใส่แว่นพี่ต้องไปตัดมาพิเศษเลยนะต้องเอาแบบเกาะจมูกดีๆเลย
เพราะว่าพี่ไม่มีดั้งเหรอคะ
มีนี่มีนั่งแต่ว่าหน้ามันเวลาใส่แว่นอ่ะมันเลยชอบหลุดออกมา พอแว่นหลุดอ่ะ เวลามันหลุดที่ศอพี่ก็เลยหล่อที่สุด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
โอเคเนาะป่ะ โอ้ยเหงื่อเข้าตา
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
เล่นมุก
ตัวนี้เป็นเลนส์จักรยาน
อ่าฮะไม่ก็
นะครับเวลายืนเนี่ยต้องระวังนิดนึง
อ่า
ว่าอาจจะมีจักรยานโผล่เข้ามา
ฮะ
นะครับเวลาคนเดินมานี่น้องขอโพสท่าคู่กับเสาหน่อยก็ได้ครับผม
นี่
นั่นแหละดีมาก1 2 3โอเคขออีกรูปหนึ่งกันเสีย1 2 3โอเคสวยงามมากครับผมมาด้านนี้กันดีกว่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นี่ตรงกลางเลย
อ่าฮะ ตรงกลางเลย นะฮะตอนนี้ก็
ดีมาก
กำลัง อยู่หน้าแนวรั้วนะครับซึ่งเป็นเมื่อก่อนเป็นทางเข้าเก่าแต่ตอนนี้เปลี่ยนทางเข้าใหม่
โอเค สวยงามมากครับผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการใช้เส้นนำสายตานะครับผม
ผมจะรอดูว่าเส้นไหน
การถ่ายรูปนะ
นะครับคุณสอนสิ
อ่ะน้องยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะฮะ นี่เวลาเราถ่ายรูปไปตรงนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราอยากให้จุดไหนเด่นในภาพเราต้องสร้างเส้นที่สามารถชี้ไปถึงจุดที่เป็นแบบได้นะครับผม
ชี้ไป
นั่นก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับผม1 2 3โอเคสวยงาม
มันก็ง่ายไปเนาะ
เส้นนำสายตา
มันก็ง่ายไปเนาะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วกี่ใบครับ
33ครับเหลือ3ใบ
โอเค
เดี๋ยวพี่ขอด้านนี้เห็นรั้วยาวไปเลย
33
เฮ้ย
ใบที่33
น้องสามารถตอบได้นะว่าใบเท่าไหร่ทั้งที่กล้องอยู่ที่ผม
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรน้องบอกจะได้จบสักทีค่ะ
อ๋อจำไว้ขึ้นใจแล้ว <laughs> จะได้จบสักที โอเคอุ้ยเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย1 2 3สวยงามมากโอเค
รัดติงน้องหน่อย
ขออีกรูปหนึ่งเขามีแต่อิลลินอย
โอเค
นะฮะ
ผมขอโทษ
รูปนี้จะเป็นรูปแบบว่า close up เข้าไปเลยนะครับการใช้เลนส์85 ถ่ายเนี่ยในระยะนี้เนี่ยคุณจะเห็นแต่ head นะฮะ ส่วน head posture นะครับผม
Headshot
ซึ่งน้องก็จะน่าจะแบบอื่นๆหน่อยนะ1 2 3โอเค
อือฮึ
นะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมรูปสุดท้ายนะครับ <laughs> ทุก EP นะครับรายการเราทุก EP ก็จะต้องให้นางแบบถ่ายรูปทีมงานเนาะ
อ๋อ มันจะเป็นโฟกัสตรงกลางจุดเดียวเลยฮะ
น้องกดตรงนี้มันจะกดได้กดจมกับกดครึ่งถ้ากดครึ่งอะโฟกัสเนาะ
แล้วก็กดอีกนิดนึงก็คือ
โฟกัส ถ้าเห็นในรูปอะมันชัดอะก็คือมันโฟกัสตรงนั้นอะ
โอเคอะ
โอเคเนาะแล้วถ้าพอกดโฟกัสแล้วเราอยากให้โฟกัสถ้าสมมติตรงกลางมันชัดใช่ไหมเราอยากให้ตรงกลางเนี่ยมันไปอยู่วางซ้ายวางขวาอะไรเงี้ยเราก็ขยับกล้องเอาเป็นระนาบอย่างนี้แล้วเราค่อยกดจมมันถึงจะถ่ายรูป
เราบอกน้องไหมตอนนี้9
โอเคนะ
EP ไม่มีนางแบบคนไหนถ่ายเราไม่ชัดเลย
ใช่ นางแบบถ่ายชัดทุก EP สู้ๆนะ
<laughs> เอาคุณจะยืนด้านไหนให้น้องถ่าย
ไม่ใช่น้องต้องเป็นคนบีบเราว่าน้องอยากได้แบบไหนน้องอยากได้มุมตรงไหนน้องเลือกเลยครับผม
อ๋อ ไม่เอาในน้ำนะ
เดี๋ยวพี่ยืนตรงนี้
เยอะเลย
ครับผมน้องระวังนะครับน้องระวังนะครับ
หนึ่งส
โอเคเก่งมากเก่งมากครับผม จบแล้วนะครับเรื่องของการ อะไรนะเหม่อลอยวันนี้นะฮะความจริงเหม่อลอยไม่ได้มาจากอะไรหรอกมันก็มาจากพร่ำเพ้อนั่นแหละพร่ำเพ้อเหม่อลอยผมก็คิดอะไรไม่ออกผมก็ต่อ
เอ๊ะชื่อคุ้นๆนะ
นั่นแหละตามที่คุณคิดนั่นแหละ
<laughs> โอเค
นะฮะโอเค นะครับเป็นไงบ้างการถ่ายรูปฟิล์มของเราวันนี้36ใบ
อ่าฮะ
ก็ง่วงค่ะ
อ้าว
แต่ก็
เอาแล้ว
เหมาะกับเพลงดีหนูว่าพี่อาจจะเลือกมาถูกคนแล้ว
เพราะว่าเราเป็นคน energy ต่ำอย่างเงี้ยเหรอ
ก็
นิดหน่อย
แล้วแต่วัน <laughs> แล้วแต่วันค่ะคือถ้าสมมติว่าวันไหนที่ดีดก็คือดีดมากไปเลยวันไหนที่แบบ
อ๋อ
เฉยๆอะไรเงี้ยมันก็จะอื่นๆเหมือน
เขาเรียกไบโพล่า
ไม่
ใช่พวกพี่ก็บิวดีมากเลยค่ะให้มองฟ้าให้แบบพยายามแล้วด้วยสภาพอากาศอะไรอย่างงี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเข้ากับเพลงหนูเชื่อว่าเข้ากับเพลงมาก
ครับผม โอเคเนาะเตรียมพร้อมเนาะ
ๆค่ะ
ที่เราจะถ่าย portrait วิดีโอกันต่อไปเดี๋ยวเราขอให้น้องเลเก้ฝากผลงานนะครับของตัวเองฝากช่องทางการติดตามและท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะก็ชื่อ TikTok นะคะมาม่าไข่เค็มอร่อยมากค่ะ search ไปยังไงก็เจอค่ะแล้วก็ IG นะคะ mailu_maichi ค่ะไม่รู้ไม่ชี้ค่ะ
โอเคนะฮะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย